เป่าดิ
เป่ามันก็ เลิกปากแล้ว
ปิ่นหน้าชนให้ FC เบิ่งดู
มันยังฮ้อน
อย่าเป่าติ
ผมเป่ามันก็นั้น
ขาดยังนี่
ลวกมาแล้ว
ขาดยังบัดนี่ พอแล้ว บ่ปาก แปลว่าเราบ่ฮู้จักว่ามันขาด
จางเค็ม
โอ้ ค่ะ ขาดเกลือ สวัสดีและสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพง บ่ว่า FC ฝั่งลาว ฝั่งไทย แล้วก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ว่าจ้างทางครอบครัวสาวแตงอ่อนนั่นแหละ เตียงนี่เพิ่นก็สิเอาไปไว้อยู่เฮือนแม่ตู้ เพราะว่ามันเป็นเตียงของเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะ เอาก็ให้เพิ่นเอาไปเนาะ ก็จ้างเพิ่นเลยแหละ ให้เพิ่นเก็บไม้เก็บตอกเก็บสังกะสีให้มันแป้นนั่นแหละพี่น้องเนาะ จั่งใดก็สาวแตงอ่อนกำลังสิเฮ็ดกินพี่น้องมื้อนี้เนาะ ไปเบิ่งก่อนพี่น้อง ผู้
แม่นแหละ
มีคนมาหลิ้นนำ
มันเหลืองมันขาวเนาะ
สบายดีเด้อทุกคน
เออ สบายดี
โดย สาวแตงอ่อนเฮ็ดพิสังอันนั้นน่ะ
นั่นแกงหน่อไม้นำนางแตงอ่อน
อ๋อ มาถ่ากินแกงหน่อไม้นำสาวแตงอ่อน
เอาไว้ใบเด้ มากินแกงหน่อไม้
เพิ่นบ่ได้ไปดำนา
แกงเป็นบ่สาวแตงอ่อนนี่นะ
เป็นหัวแกงจริง
บ่เป็นหัวแกงซื่อ
บ่เป็นแต่แกงซื่อ จะตำหยังอันนั้นน่ะ
ตำข้าวเบือ
ตำข้าวเบือ ใส่ข้าวเบือหลายบ่นี่
แล้วเฮ็ดกินแซ่บนะ ว่าเราเป็น
เราเฮ็ดกินข้าวแซ่บ
เป็นก็อันน้องอันบัดนั่งอยู่ตายกินบ่แซ่บ
โอ้
แล้วแกงหน่อไม้แซ่บ
อันนี้เฮ็ดหยังก็แซ่บเบิด
ของเรา เราก็บ่อยากติ
หากเราเป็นอยู่แบบนี้เนาะ
แม่น
ของ
เราหามาแล้วเป็นเฮ็ดกิน
โอ้
ไปหาอยู่ป่ามาแล้วให้น้องเฮ็ดกินน่ะบ่เป็น บ่ได้
เราเฮ็ดกินได้ แต่ให้เราไปหานี่บ่ได้
บ่ได้ หาเฮ็ดกินอยู่เฮือน
บ่ได้ ไป
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเป็นเบิด เฮ็ดกินนี่
เฮ็ดหยังเป็นหมดเนาะ แต่ว่าหานี่บ่ได้ เรายอมอย่างเดียวหา
หาบ่ได้ หาหยังก็ยาบ่ได้
ได้ก็บ่พอได้กิน บ่พอได้แจ่วซ้ำเนาะ
หากิน หากินนำน้อง เพราะว่า โอ้ย จะไปยาไปแล้วพ่อค่ะ เขาก็บ่ให้ไปแล้วก็มันบ่เป็นเลย ผมเอื้อย
ก็ว่าแล้วเนาะ มันผัดบ่หัดบ่แฮง เพิ่นขนมบ่อยากให้ไป
นั่นแหละจังหวะบ่ไปก็อย่าถากกินอยู่เฮือนเขาอะ
ใส่จักพริก สาวแตงอ่อน
พริกดิบบ่มี
ใส่จักเม็ดอันนั้นนะ ຕາມອາຍຸບໍ່?
ເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ຮຸບມາໃຫ້.
ພິກດິບນະ ບໍ່ໄດ້ຊື້
ເອົາ ຂ້ອຍຊື້ວານນີ້ມາແຕ່ດົງ 10,000.
ຫວ່ານເອົາ ສາວແຕງອ່ອນ ໃຫ້ຫວ່ານເບ້ຍມັນ.
ເອີ
ຄ່ອຍປູກໄປໃນເຮືອນເຈົ້ານີ້ກໍໄດ້ກິນແລ້ວ.
ຕາມມັນໄດ້ກິນແລ້ວ. ເອີ ຂອງມັນແບ້ບໍ່ເຂົ້າເລີຍ ໄດ້ກິນຫຍັງກໍດີ.
ຕາມແຈຮົ້ວ ຕາມນັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ໄດ້ກິນຫຍັງລະ.
ປູກໄດ້ຢູ່ບໍ່ພິກ ເປັນຢູ່ບໍ່ປູກ?
ເປັນ.
ຈັກທ່ານໝໍກໍເຫັນເພິ່ນຊື້ຢ່າງມາໃຫ້ ຂ້ອຍໄດ້ໄປປູກກັນນັ້ນ.
ນີ້ແຫຼະ
ໃນມະກອກ ໃນມະເຂືອ ໃນມະຕອກ ມະເຕະ.
ເບິ່ງສາວແຕງອ່ອນຕຳແກງໜໍ່ໄມ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ ວິທີເພິ່ນ.
ເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ໄປແຕ່
ໄປເຮືອນເພິ່ນ
ໄດ້ໄປຜູກ ໄປຜູກແຂນເພິ່ນເຮືອນ ເຂົາກໍນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປ.
ເຂົາກໍແຕ່ເຂດຂວັນເຮືອນ ເຂົາໄປຊອກເຮືອນ ເຮົາປານນີ້
ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປເລີຍ.
ກໍໄປເອົາໝີ່ມື້ນັ້ນແລ້ວ ເພິ່ນໃຫ້ໝີ່ຕະຖົງ ໃຫ້ໝີ່ຫັ້ນສອງຖົງ ເດັກນ້ອຍເພິ່ນສາມຄົນບາດນີ້ມາ ພວກເຮົາຍາດກັນ.
ບໍ່ໃຫ້ ບໍ່ໃຫ້ຄູ່ເນາະ.
ບໍ່ໃຫ້ຄູ່.
ລາວບໍ່ຈັກລູກເຈົ້າຄູ່ບໍ່ຈັກ ຢ້ານວ່າເພິ່ນບໍ່ຈັກວ່າລູກເຈົ້າມີສາມຄົນ.
ເອີ ຢູ່ນຳຂ້ອຍນີ້
ຢູ່ນຳລາວຕະຫຼອດ.
ອໍ
ຂ້ອຍນີ້ເບິ່ງຈົນໄດ້ອອກ ຈົນໄດ້ອອກຈາກເຮືອນຫັ້ນ.
ແມ່ຕຳແລ້ວ.
ໄປຫາແຕ່ໃສມັນບໍ່ມີ.
ຕຳແກງເລີຍ ລາວບໍ່ບອກເລີຍ ຢານະແກງເລີຍ. ລາວບໍ່ຢາກໃຫ້
ເຈົ້າເອົາໄວ້ເຮັດຫຍັງ?
ລາວບໍ່ຢາກໃຫ້ຫຍັງ.
ເອີ ນ້ຳຂ້ອຍກໍສ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ອໍ
ແຫ້ງສ່ຳນີ້ແຫຼະນ້ຳຂ້ອຍ.
ເສດນີ້ໄດ້ເປີດເສີຍໆ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ນ້ຳກໍອອກແຮງຢູ່ເດ້ ຕວດໆ ເຊີ ກໍສຽບໄຟ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວແຕງອ່ອນ ເອົານ້ຳອັນນີ້ບໍ່ໃສ່ນະ?
ນ້ຳນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ກໍດີໃຊ້ໄດ້ຄືກັນ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ສາວແຕງອ່ອນເພິ່ນກໍໃສ່ນ້ຳອັນນີ້.
ເປີດສຽບນ້ຳນີ້ແລ້ວ.
ເນາະ ໄປໃສອີກກັນນັ້ນ? ເພື່ອສາວແຕງອ່ອນຊິໄດ້ກິນນີ້ ຍ່າງວຽນໄປສາມຮອບ.
ຢາກໃຫ້ຊິເປັນວິນນຳລາວ ເປັນດອກວິນ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ
ລ້າງແລ້ວບໍ່?
ລ້າງແລ້ວບໍ່?
ແລ້ວມາບໍ່?
ຄູບາເຂົາ.
ວ່າອັນ
ອັນດຽວ
ແມ່ບໍ່ເຫັນອັນນັ້ນ ມັນມີສາມ
ຫ້ວຍ ຄືເອົາໄປໄກແທ້. ແບບນີ້ບໍ່? ອໍ
อย่าให้เรานำตะกดเลย
แกงเย็นออกมาก็เป้าในเรา
แล้วให้เรานับ
ย้อนบ่หันบ่บางนั่นแหละ
เออ
นี่
หอนลวก
นี่น้ำเอาก่อนที่ชาแตงอ่อน
เอาให้ได้จ้ะ
นี่แหละพี่น้องเลยเนาะ โอ้ ยินแชมป์หนึ่งในชาแตงอ่อน วิถีชีวิตชาแตงอ่อนให้กิน คือใช้น้ำหน่อยให้ชาแตงอ่อน มันสิบ่
นี่แหละ ไปได้ขวดบ่
แต่ขวดแล้วมันบ่มี บ่มีปลาแดกนะ
ไปเอาน้ำอีก โอ้ย เผื่องูมาทางนี้นะ บ่มีคนเผาในไก่เอาไปกินหมด
อ้าว ก็เจ้าหั่นแหละเผา ไผเผา
เฮ็ดโต๊ะไว้พอได้วางของเวลาเฮาใส่
เฮาก็หิ้วมาพี้คู่หนังถักหนึ่งค่ะ ย่างไปผูก
มาแมลงก่อนว่าเฮาไม่เฮ็ดโต๊ะให้ใครนะ ก็ถือว่าเฮาก็ไว้ โต๊ะมันเย็นหนอเย็นแหละ
พอแล้ว ฉะนั้นน้ำพอได้กิน ปรุงเลยบ่ หรือว่าไว้ปรุงทีหลัง
ปรุงใส่นำกันเลยเลยแหละ
ปรุงพร้อมเดียวเลย อ๋อ
ปรุงมันน้ำหลักมันบ่เข้ากัน
อ๋อ ป้า ใส่หลายหัวบ่หล่นเฉพาะสาวแตงอ่อน
ให้มันหล่นโลด
คนหล่นหมดแล้ว สาวแตงอ่อนนี่ปอเฉพาะจังแซ่บ ใส่อิโนโมโตะหลาย ใส่หลายนัวหลายบ่
บ่ใส่แล้วมันก็
อืม
แล้วไปกับนาวานนี่เขาเอา เขาบ่ใส่เป็นนัวหลายแล้วเขายันพวกลมลม
ซิมบ่บัดนี้
แต่งออกไป
ไผไปซิ
อ้าว ยันว่าซิมเบิ่ง
มันพดอยู่แล้ว อ๋อ มันก็คือยานางแล้ว
มากินข้าวเด้อ
ใช้ผามันนะ
บ่มี
ผาหม้อก็บ่มีอีก
ไปแล้วมัน
เอาแล้ว
งูเขาก็ไปแล้ว แล้วเกี่ยวขึ้นมา
เด็กน้อยเขาบักชนเก็บใส่เหล็ก จักเขาไว้ใส่หาบ่เห็น
อ๋อ
อันนั้นก็บ่มี
เขาเอาไปบ่หม้อนะ สาวแตงอ่อน
เอาไปบ่เห็น
อ้าว ผู้ใดเอาไปน่ะ
ก็เก็บไว้ในเตียง
มันบ่จักบ่เห็นคนเก็บนี่แหละ
เอาแล้ว
เก็บไปเด็กเศษแล้วเขาเอาไปขาย
เขาย่านเขาอัน สามหนุ่มนะหันเก็บไปส่วนเขาก็ยังเก็บเอาไปขาย
เอาแล
เขาก็ยังทัน้นำผู้
ว
นี่
ส่วนข่อยฮะ
คืนนี้หัน
เขาบาปอบาแป้งนะ
เมื่อคืนนี้หันคืนวานนี่คอย
แน่
หมอเสียสาวแตงอ่อน
ใส่ ได้คอยได้หนังคอยเราเอาไว้นานาเด้
เขาก็ไม่ได้มาว่าหันเห็นเขามาเขาเก็บไว้
โอ
ลบไปลบ้มา
เขารู้จักไม่ใช่หรอกเขาเก็บไว้อยู่เฮือนเขาจบ
ลบไปลบมาแล้วทางนั้นหรอบ้างอันนี้กินของกูเสียแล้วมึงแหละอยู่สิเอาของหลอดมาจับ
เขายังซ้ำหนุ่มนั่นแล้ว
มาเหือเที่ยงหลังนี่ละ กลับคืนอีกเถียงเมชิม
คอยหาส่วนคนใช้เด้ชามไผ่รอบแล้ว
ผู้ได้สามลบ
มาแล้วดึงว่าเห็นใบแม่ส่วนมาใช่เอา10,000บอกไปขายว่ะ อ้าว
บริยังอะไรนั่นแหละเครื่องเหือน
คนมันมาในเฮือนเขาไรนี้ด้วยแล้วเขาบอกให้มาใกล้เลย
หมอก็เสีย
คืนนี้ขึ้นเฮือนคอยนอนเลยเอามะม่วงมาขายคอยบ่ซื้อคอยว่ามะม่วง
แม่มาขายค่อยขอกูไปซื้อ
คอยบ่ซื้อได้
เขาบอกเอาเขาจะกินอยู่
มาแต่เฮือนไม่
แต่
ได้กินบ่ได้กินคอยก็บ่เอา
เท่า มาแต่เฮือนไม่เท่าตื่นมันเลยคืนนี้
เด็กกว่าหันอีก
เอา
โอ้ยตัวเองวะคือไฟ
เดี๋ยวขาย 11,000 ม่วงนะบอกกูเลยกินอยู่ขอ
ตกใจได้วะ
วันนี้ใส่ดูดน้ำคอยพัดป้าไว้หมู่วานนี้คอยบ่ได้อันนั้นนี่มันค้ำแล้วคอยกู้บ่ทันน่ะ
เขาก็ให้เพิ่นออกไปหล่นของเรียนละ
สาวแตงอ่อนหมอเสียตายบัดนี้
เรียแล้วเสร็จแล้วเฉพาะคนเห็นเฉพาะมันเอาหมอคนมาแข่งนั่นหรอ
อันนี้โมเมนต์หมอเจ้าที่สาวแตงอ่อน
หมอคอยแล้ว
หอมไม่เท่า
เอาแล้วหมอเจ้าของมาเสียเจ้าป้าในใช้มันยังเสียนะ
มองบ่เห็น
ป่านในเฮือนนี่
ป้าในเฮือนก็เสีย
โอ้ยใหญ่หมอครับ
เอาแล้ว
เอาหากระสือก็เอาให้เอาแล้ว
หมอก็หาซื้อเสียซ้ำ เอาหมอไปเท่ามาแกง เอาแล้ว
เราเมื่อเราพี่บ่ได้เกะ
บาดนี้ตายสิมีหมอแกงหมอถึงไม่เท่าเอาเมื่อแกงนี่เจ้าสิ
บ่มี
บ่มี
เอา
เขาก็ไปหาบ่งหมอใหม่หมอน้อยที่กำลังแก่ เงินที่คนหายังที่อยู่ไป เขาซื้อเขาไม่ใส่
หมอเสียสาวแตงอ่อน
<laughs>
ตกใจว่าสาวแตงอ่อนหมอเสีย
เขาไปจับได้ว่าหมอมันเสียนะนะเขาถามไม่ใช่หมอมึงมีผ่าน่ะพอมีผ่า
บ่ได้ตกใจ
เขาว่าไม่เห็นเขาว่า
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เมื่อกี้นี่ก็เห็นแต่มันยังกลายไปนี่แหละเมื่อกี้ มักแบ่งมักแต่ง
แต่มันอยากได้ของเฮาหันมาแต่มันมีจากไหนจากได้แล้วมันมีอยู่3-4โลกมันเกี่ยวมา
มันเรียนไม่ทันหรอก
มันเท่าแล้วเราคืนว่านี่มึงมาแล้วนี่ก็ว่าจ้างกูเสียแล้วมึงจะได้ทึกเชื่อกูเลยแล้ว บ่เห็นบาดนี้
มีคนมาเอาหมอสาวแตงอ่อน
ก็นั่นท่านหมอคนเอาอายไปอยู่น้ำเที่ยวไปมื้อนึงเท่าไหร่โลก มีหมอที่นี่
อันนี้ เรารีได้ไป
ขนาดเนาะ
เขาเบิ่ง
พ่อแม่เขาก็ยังกิน
คนเบิ่งในคลิปเนาะ ประหาร เอาตี ไปเลย บักจังนอกมาหามนอกบอก
สาวแตงอ่อนเห็นหมอเสียบัดนี้
นั่งอยู่ในเตียงตี
บ่มีฮอนหมอหุงข้าวบ่มีฮอนหมอแกง หมอหนึ่งเก็บไว้ดีๆได้สาวแตงอ่อนได้เสียอีกแล้วได้บ่ได้หนึ่งข้าวบัดนี้ เก็บไว้อยู่บ่บัดนี้
จอดรถเตียงเราอยู่ไปจอดรถหลัง
เก็บไว้
เดี๋ยวเสียอีกได้นี่
ไปหาบริเวณแม่
ทางเป็นมิตรในเสีย
ไปเบิ่งมันเดินป่า
ส่วนสาวแตงอ่อน
เขาจะเรียกคนที่เสือดม
บ่ กล้าเอาไปเอารถเลย
โอ้ยเป็นแล้วเขาจะทหารจะเอารถเราอ่ะ บ่กล้าไปเอารถ
อันนี้ว่า เครื่องเมือดหน่อไม้นะ
แม่น
บอกลงแล้วพาไปเอารถ มันดมแล้วมันบดกาวหลอดมันก็ไป
คือบ่ใส่มือโลด
แล้วบาด
ทิ่มให้พยานั่นนะ
มันก็แข็งกินบ่เป็น
เอามันแข็งได้ให้แซ่บ บ่แม่นบ่ซะ เจ้าคือเด็ดได้ใช่มันแข็ง นี่แหละพี่น้องเอ้ย พดเด้อบ่หมอสะแตงอ่อนฟ้านี่บ่แม่นไฟไหม้ก้นมันนะบ่
นะ
เล็กแรง แล้วใช้ใหม่มันใหม่ ขบวนแล้วก็แสบ
เออของพ่อเขาก็กลัวบ่มีมาทางนี้
กดใช้ยันคนนี้
ท่อ แบบอย่างเขาซื้อเองบ่ได้ท่อหนึ่ง40มาทาง6,000น่ะมีแต่มาเจาะให้สิซื้อได้บ่ได้มีใส่พื้นใส่ไฟซื้อเอาเอง
บอก
เออ สมมุติผู้นึง3 ล้านไปแล้ว6 ล้านไป
นี่แหละพี่น้องเนาะ
ทางของอ่อนวางให้
มัน
มันพดได้ชะแตงอ่อน
บ่ได้ใส่ให้ได้อันนี้น่ะ
บ่แม่นมันไหม้ก้นแล้วบ่ป่านนี้
แต่บักลันมันแต่มันหล่อไปได้บักลัน ว่าของเพิ่นน่ะบ่ดีบ่ดีก็ใส่ของเฮาล่ะนะร้านให้ใส่ของเพิ่นน่ะ ว่าของเฮาบ่ดีว่ะ คอยบ่ได้
วิถีชีวิตชาวแตงอ่อนหมอเสีย ไปยืมหมอไม่เฒ่ามาแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยหมอกะเสีย
นะทำมาจืดก่อน
มันจืด ยังจืดนะ
อย่านั่ง
จืดแล้ว
เออน้ำมันผดจะบอกนะว่ามันจืด
สิมัดสิไม้หมอแหละ
โอ้ย อาจารย์นานตื่นไปหน่อย
ตื่มเรื่อยๆก็ปรุงใหม่ได้ป่ะเนี่ยมันจาง โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ในวันแมลงมันลงกลางได้
หมอได้203,000 235,000อะไรล่ะ
ป่าน
จะได้ค้นบ่วันนี้ ค้นชาวแตงอ่อน กวบลงกวบลง คน
เออ
คนมันมา
โอ้จะถูหรือบ่
แสดงอ่อนป้า บริซีมเบิ่งว่าจากจางยังเค็มใส่อยู่ว่าเกลือนะ
ยัง
เบิ่งสาวแตงอ่อนแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
เนี่ยบ่มีบ้านคง
บ่ได้ซีมเบิ่งจักเทื่อสาวแตงอ่อนมีแต่คน อ๋อเราก็พัดบอกบ่มีฮอดผาใส่ยืมบ่แม่เฒ่า หม้อเจ้าของก็โดน ขโมยลัก โดนคนลักไปแล้วพี่น้องเอ้ยหม้อสาวแตงอ่อน มีฮอดคนลักหม้อบาดนี่ บ่ธรรมดา
หม้อแกงเรา
หม้อแกงก็เอาเนาะ เฮ็ดกินคุมื้อบัดโง่มาสิเฮ็ดกินบัดบ่มีหม้อ
ผมมันเอาของหมูเนาะก็มันบ่หังบ่มีดอกมันถูกเข้าตาย
เป็นไงช็อตเบิ่งเนาะอย่าเป่าเด้
เพราะมันก็ เลิกปากแล้ว
ปินหน้าช็อตให้ FC เบิ่งดู
มันยังฮ้อน
อย่าเป่าติ
ผมเป่ามันก็นั้น
ขาดยังนี่
ลวกมานะ
ขาดยังบัดนี้ พอแล้ว บ่ปากแปลว่าเราบ่ฮู้จักว่ามันขาด
จางเค็ม
โอ้ค่ะ ขาดเกลือเนาะ
จาง
อย่าใส่หลายเด้มีแต่ว่าน้ำตาลเลย
ใช้รสมาเค็ม
นี่แหละมันกินแซ่บ
ว่าเค็มหลายเป็นโรคไตเด้ นี่แหละพี่น้องเนาะ สีมือสาวแตงอ่อน กินได้แล้วบัดนี้ กินเลยกลัวไว้รถสาวแตงอ่อนเลย หาเสื่องไว้รถเดี๋ยวมันเสียอีกเด้นี่ เบิ่งสาวแตงอ่อนเฮ็ดกับข้าวกินพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบันไดนี่เพิ่นก็เอาไปแล้วพี่น้องเนาะบันไดเพิ่น
นี่ที่เท่าไหร่แหละ
ที่เช้ามัน
อืม
คงหนักลงมาดับ
เอามือจับเลยอ๋อบ่อยากจะเชื่อ สาวแตงอ่อนทำได้อย่างไรวะ เก่ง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 
ไผเหรอ
แม่นแกงไว้แล้วบัดสิไปป้าไว้มันก็บ่ได้ก็บ่มาเห็นอีกเดียวดิ เบิ่งสาวแตงอ่อนแกงหน่อไม้
ที่มันก็กล้วยนะ
เฮ้ยขึ้นมามากินน้ำกัน
บ่เอาเลยเอาเลย
ก็กล้วยนะมันก็
แซ่บ
หาอะไรค้ำไว้อ่อนมันเป็นปีเลยฮะมันเป็นหมาก
แม่
เออแต่เรามันหลุด
มันจะมันหักลงเราไปกิน
หักแหน
มันไม่ค้ำไว้
แม่
มันเป็นหมากนะฮะ
ไม่เนาะใหม่อันเชียงไทยขึ้น
เรือมันหัก
มันยังไม่ได้คำขึ้น
ค้ำไว้
เศร้าคำบ่เป็นกะไม่เท่าได้มาบอก
โอ้ให้ไม่เป็นไม่เท่านี่แหละเห็ดมันบอกว่ามันเห็ดแหละมันคือเห็ด
ฉันก็บ่ได้กินเลยเนาะมันหักลงเลยก็แล้วแล้ว
ก็หุบน้ำใส่ขนาด
ใส่ข้าวเบื่อหน่อยดิ
กินน้ำติดเข่า กินใบกินมึงลูก เบิ่งกินเบิ่ง แซ่บแซ่บ
ใส่ปลาแดก อันนั้นเนาะ
แปลกวดแล้วไม่แซ่บต้องมีแปลกนะแปลกแดง
มันต้องปลาแดกแกงหน่อไม้ต่างหาก
อันนี้แปลกกวดกับแปลกตับ
บ่หักหรอก
แซ่บคนนี้
แค่เราบ่มีปลาแดกอันน่ะ
มันมีแปลก
มันก็แซ่บสมแกงหน่อไม้อะแหละ ของบ่มีเลือดบ่มีอย่าง
เอากินแซ่บอยู่ได้
เอา เชิญแซ่บเชิญแซ่บ
ไปหา <laughs> ไปหาติดข่าวแล้วบาดโอ้ย
ที่เขาอยู่ใช้เด้ชาวแตงอ่อนไปขูดขวดค่ะ
ก็ยันหนึ่งข่าวแล้วมันใส่ในหูด
คือเขาก็มี
เอาก็มีไม่ได้ใส่หรอก
ใส่ได้ชาวแตงอ่อนได้
มึงมาไทย
หมอเจ้าหาย
ใช่ ทำไมใส่ที่อยู่
มันไปทางไหนเดี๋ยวนี้นะ
จาก มันตัดพื้นมันจูดเตาแล้วไป
อย่าเราไปหวยพวก
หาให้น้องสาวมาแกงเนาะ
เขาอยากเอาไปว่าเขาใส่ที่มาไปเหรอ
นี่คือ
เบิ่งสาวแตงอ่อน
บ่เท่าแหละแต่
แม่เชื่อมา
กินแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มาเด้อ FC สาวแตงอ่อนเด้อ FC กินน้ำเลย
เอาแม่
มาเด้อฉัน
แกงเลยสัน
ออเดอร์เมื่อกี้แกงหน่อไม้
แกงมาแซ่บ
กินแกงหน่อยน้ำกัน
บ่มีแนว เมือบแนวหยังเนาะ หน่อไม้กับหน่อไม้
ใส่กระดูกหมูด้วยเนาะ
แกงกระดูกหมูแซ่บอยู่แล้ว
มันบ่มี
พี่น้องเอ้ย
กินเพิ่นเห็ดแห้งสองตอนสามตอนผักให้ลูกสาว
ไม่ได้มาเนาะ
ไม่อยากมาอยู่
มันบ่มา
ลืมแม่แล้วก็จัก
ไปดำน้ำน้ำสาว แล้วมันเห็นดำน้ำพี่น้ำจะได้ไปรับจ้าง
เออ
มันใหญ่เลย แต่มันอยู่ก็มันบ่อยู่ดอกนั่นนี่พู้นแล้วขลาดถึงนาเขาไปได้
เราใช้ อ้อยบ่มาบอกคุณบ่มาว่ะ
แม่น่ะแล้ว
น้องอ้อย
อืม
มันเห็นนำนานำสาวแช่แช่
ยัง เอ้า
ขึ้นได้เฉย
นั่นน่ะได้แล้ว
มีบ่
นี่
นี่มันออกแล้ว
อ๋อ
นาคอยได้คนมาหลาย เก็บไว้แล้วเขาสิไถหุดนาล่ะ
แล้วจุดใบละหา